Dance like there's no tomorrow.
โอ้ยหมอก สวัสดีครับผม ouandius และนี่คือ Seven Days to Die ในวันที่ หกสิบ เวลาบ่ายสาม ที่มาเปิด part นี้เพราะว่าคุณผู้ชมเคยคิดไหมว่า AirDrop เนี่ย ที่มาส่งให้เราทุกวันเนี่ย ทำไมมันช่างน้อยนิดกระจ้อยร่อยเหลือเกิน มันจะคุ้มค่ากับค่าน้ำมันเครื่องบินที่เขาบินมาส่งเราหรือเปล่า ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ย สำหรับผมนะ ผมให้เขามาส่งทุกวัน อย่างใครที่ ตั้งค่าเป็นค่าเริ่มต้นเนี่ย อย่างตัวเอ่อ AirDrop เห็นไหม มันก็ทุกสามวัน หรืออาจจะมากกว่านั้นเป็นเจ็ดวันเงี้ย แต่สำหรับผมมันทุกวันไง ผมเลยไม่คิดมาก แต่สำหรับใครที่คิดว่า AirDrop แต่ละครั้งเนี่ยมันน้อยจังเลย และวันนี้ผมจึงจะนำเสนอ mod ที่ทำให้ AirDrop นั้นมีคุณค่ามากยิ่งขึ้น เออสำหรับใครที่อาจจะตั้งเป็นค่าเริ่มต้นอย่างที่บอกใช่ไหม มันอาจจะมาทุก สาม วัน ห้า วัน เจ็ด วัน แต่ถึงจะมาเร็วมาช้า แต่ก็อยากให้มันคุ้มค่ากับการเดินทางไปเก็บ หรือการเสี่ยงชีวิตไปเก็บอะไรประมาณนั้น ผมจะมีให้เลือกสองเจ้า ก็คือเจ้าแรกเนี่ยเป็นของ Harry ส่วนเจ้าที่สองเนี่ยเป็นของ Berserk เพราะฉะนั้นผมจะแนะนำ mod แรก mod แรกเนี่ยเป็น AirDrop ของ Harry เว็บไซต์ Nexus Mod เช่นเคย <laughs> ขออยู่กับเว็บไซต์นี้สักพักนะ เพราะว่าแค่เว็บไซต์เดียวเนี่ย แค่เว็บเดียวเนี่ยก็มี mod ที่ผมสนใจเยอะเลย เอ่อ อย่าง mod นี้เนี่ยสร้างโดย Bobby Lee คำอธิบายก็คือทำให้ Supply Drop มีความคุ้มค่ามากขึ้น มีการเพิ่มเสื้อผ้าเหรอ เครื่องมือ part เอ่อ ชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์ แล้วก็มีกระสุนมากขึ้นด้วย เอ่อ ตรงนี้ก็เป็นวิธีเนาะ วิธี วิธีลง mod นี่ก็คือเป็น mod ที่เขามีเจ้าของเดียวกัน ไหนไปดู Image หน่อย นี่ นี่คือรูปตัวอย่างสำหรับตอนยังไม่ลง mod เนาะ ก็มีประมาณเนี้ย <laughs> เท่าที่รู้ และนี่ก็คือ ตัวผลลัพธ์ ที่เราลง mod แล้ว นี่ไง ดูดิ โอ้โห อย่างเยอะ เฮ้ย มีสองกล่อง โอ้โห สามกล่องเลยนะ เยอะมากอะ เยอะจน <laughs> คิดว่ายังขุดสมบัติเลย โอเค เรามาโหลด mod กันดีกว่า เหมือนเดิม เข้าไปโหลดมา มีเขียนด้วยนะ ใช่ นี่แหละ นี่แหละคือไฟล์ mod คุณฉลาดมาก <laughs> โอเค ผมก็โหลดมา นี่ผมโหลดมาเรียบร้อยแล้ว ก็เปิดขึ้นมา แล้วก็เหมือนเดิม ไปที่โฟลเดอร์ของเกมนี่ เปิด mod ลากมาใส่ อ๋อ ผมคิดว่า mod นี้ไม่น่าจะมีผลกับ ยู ไอ เพราะฉะนั้นผมจะไม่เอาออกนะ ลากมาใส่ นี่ชื่อว่า Harry Better Supply Drop มีแบบนี้ แล้วเราก็ไปรันกันเถอะ ไหน AirDrop ของ Harry ผมเจออยู่อันนึง ตรงไหนวะ เอ๊ะ ตรงไหนวะ นี่ผมหันมาทางไหน หันมาทางนี้ ไหนวะ AirDrop เมื่อกี้เห็นอยู่นะ เดี๋ยวผมจะลองไปทางนู้นดูนะ เมื่อกี้เครื่องบินมันบินมาทางนู้น น่าจะอยู่ทางนู้นนะ เอ้ย เลี้ยว เฮ้ย เจอแล้ว นี่ไง โอ้โห กลางเมืองเลยวะ ไม่กลางเมืองนะ ก็ชานเมืองอะ <laughs> ไหน แฮร์รี่ ส่งอะไรมา โอ้ นี่ไง ก็ถือว่าเยอะละมั้ง <laughs> คือมันก็ มันก็เพิ่มมาเยอะเลย เฮ้ย ได้สีเขียวมาแล้วนี่หว่า เดี๋ยวผมจะ อันนี้ไม่มีสี อ่ะ ย่อยไป เอาสีเขียวมา แล้วก็เอามาใส่รถ รถสีเขียวเป็นไงวะ <laughs> ไรเดอร์ โคตรเขียวเลย ไปดีกว่า เดี๋ยวผมไปแวะ trader ก่อน ชน โอเค เห็นแล้วกันแล้วใช่ไหม มันเพิ่มขึ้นอย่างมากเลย แต่ช้าก่อน มันยังมีมากกว่านั้น นอกจาก AirDrop ที่น้อยนิดแล้วเนี่ย เรายังต้องคำนึงถึงโชคของเราด้วย มันจะมีอีก mod หนึ่งที่นอกจาก AirDrop จะมาอย่างคุ้มค่าแล้วเนี่ย โชคของเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วย และมันก็คืออีกเจ้าหนึ่งที่ผมบอกก็คือเป็นของ Berserk เอาล่ะ สำหรับใครที่คิดว่าโชคยังไม่พอ ผมก็มีอีกตัวมาแนะนำก็คือ Lucky Looter นั่นเอง เอ ไอ โอ เป็น mod ที่เขาบอกว่าจะประกอบไปด้วย หก mod จะเพิ่มพวกอาหาร เพิ่มหนังสือ เพิ่มพวกน้ำ Mega Crash ด้วยเหรอ พวกยา แล้วก็ AirDrop เพิ่มขึ้นอีก <laughs> โอเค นี่นะ นี่คือ หก mod ที่เขาบอก อันนี้เป็นของ Berserk นะ Berserk เป็น mod เดียวกับ Pick Up Extend นั่นเอง ผมไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันจะไปตีกับกับ Supply Drop เมื่อกี้หรือเปล่า Supply Drop ของ Harry อะนะ เนี่ย More AirDrop Item เนี่ย อาจจะตีกันนะเนี่ย งั้นเดี๋ยวผมจะลองแยกตัว Supply Drop ออกเนาะ แล้วมาลงตัวนี้ดู โอเค มีรูปไหมไม่มี งั้นไปโหลดกันดีกว่า นี่ อ้าว ไฟล์ดาวน์โหลดเขามีสองเวอร์ชัน เขาบอกว่าเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ย อาหารน่าจะพวกกระป๋องอาหารจะมากกว่า แต่ว่า หนึ่งจุดสอง เนี่ยเขาจะลดปริมาณอาหารกระป๋องลง แล้วก็ไปเพิ่มอย่างอื่น น่าจะนะ ถ้าดูจากหน้าคำอธิบายหน้ารายละเอียดอะ โอเค ไปโหลดมา นี่ผมโหลดมาแล้วชื่อว่า Lucky Looter เอ ไอ โอ แล้วก็มีเลขเวอร์ชันเนาะ แล้วก็เปิดขึ้นมา นี่ หก ตัว แล้วก็เปิดโฟลเดอร์เกมขึ้นมา ไปที่ Mod เดี๋ยวผมจะเอาตัวแฮร์รี่ออกก่อนเนาะ แฮร์รี่มาไว้อันนี้ แล้วก็เอาอันนี้ใส่ โอ้โห อย่างเยอะ นี่ มี หก ไฟล์ หก โฟลเดอร์ ก็คือ มี Candy in Safe มี More Airdrop มี More Book More More Canned Food แล้วก็ More Medicine More Mineral Water and Mega Cash โอเค ต่อไปก็ Run รู้สึกว่าผมจะเจออยู่ เจอ AirDrop อยู่แถวๆเนี้ย เดี๋ยวลองเข้าไปใกล้ที่ ระหว่างทางกลับมาจากไอ้ตึกทดลองยานั่นน่ะ ไหนไปดู เช้าเลยด้วย งั้นเดี๋ยวจะเข้าไปลองรูทในเมืองดูนะ ว่ามันจะเพิ่มขนาดไหน Lucky Looter เนี่ย เนี่ยแถวๆเนี้ยผมเจอนะ มันเขาเนี่ย เพราะผมขับข้ามเขามา นี่ไง นี่ไง เออ โอ้โห ต้องไกลขนาดไหนวะเนี่ยถึงจะเห็น ไปได้เว้ย ขึ้นเขาลงห้วย มาแล้ว โอ้โห แล้วแม่งมา drop ซะโคตรไกล เฮ้ย อะไรวะ อ๋อ รถ รถไปนู่น รถตกเขาแล้ว โอเค ไหน อืม ก็พอๆกันนะ โอ้ สี่กล่องเลยอะ เฮ้ย อันนี้ยังไม่เคยอ่าน นี่ด้วย อันนี้จะลดจำนวนอาหารกระป๋องลง มียาด้วย เอามา ดีๆ เดี๋ยวลองไปรูทในเมืองดู เอ้ย อยากโดนชนเหรอ นี่ไง <laughs> เพิ่งจะตีสี่สี่สิบนี่หว่า โอเค เดี๋ยวลองเข้าไปรูทในเมืองเนาะ ตีสี่สี่สิบเหรอ รูทบ้านหลังไหนดีวะ บ้านในหลังสัตว์เลี้ยงก็ไม่ค่อยดีเนาะ เอาเป็นตรงไหนดีวะเนี่ย เอาเป็นลองรถโรงเรียนได้มันรียังวะ <laughs> ไหน ไหน กระดูก นี่ lucky แล้วเหรอเนี่ย ต้อง loot อะไรวะ loot กล่องหรือเปล่า โอ้ เดี๋ยวนะ ได้แบตเตอรี่เมื่อกี้นี้ ว้าย จริงเหรอเนี่ย นี่ lucky แล้วเหรอ อันนี้ให้เราขึ้นข้างบนใช่ไหม ก็คือเริ่ม quest อะข้างบน แต่ของมันอยู่ตรงไหนไม่รู้จำไม่ได้ นี่ไง หมดพอดี ชิบหายแล้ว เช้าแล้ว ตื่น ไหนได้อะไร นี่ lucky แล้วเหรอ เป็นเพราะผมหรือเปล่าเนี่ย ตัวผมเองหรือเปล่า แต่ได้หนังสือเยอะนะ ต้องรู้อะไรวะถึงจะ lucky เนี่ย <laughs> อะไร แต่สำหรับ AirDrop ทั้งสอง mod เนี่ย ถือว่าดีนะ ถือว่าโอเค แต่ว่าเรื่อง Lucky Looter เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ะ <laughs> ว่ามันจะ Lucky หรือเปล่า ลองบ้านนี้ดิ มันก็ได้หนังสือเพิ่มนะ เนี่ย พวกชั้นหนังสือเนี่ย เออ เขาอธิบายอยู่นะว่า พวกชั้นหนังสือเนี่ยมันจะได้หนังสือเพิ่ม นอกจากว่ามันเมื่อก่อนมันเป็นแต่กระดาษใช่ไหม มันจะมีแต่กระดาษอะไรเงี้ย อาจจะเพิ่มโชคอะ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจ เพิ่มอัตราการ drop อะ ไปเยอะนะเนี่ย เมื่อกี้เนี้ย เนี่ย เออว่ะ รู้สึกว่ามันเยอะขึ้นนะ ลองไปดูแล้ว <laughs> ลอง ลองไปเล่นดูนะ มันอาจจะไม่เยอะจนน่าเกลียดอะ แต่มันก็ถือว่า โอเค เฮ้ย ลองเปิดกล่องดูไหม เนี่ย โอ้โห จากปกติผมจะได้สีม่วงนะ นี่อาหาร ได้โฮโบมา นี่เมล็ด นี่เกราะ เกราะเบา ไปขายของดีกว่า Lucky Looter เนี่ย อย่างเงี้ย เขาบอกว่านี่ไง มันจะได้หนังสือ เออ ไอที่เห็นผลนะ ก็คือตู้จดหมายเนี่ยแหละ อย่างอื่นผมไม่แน่ใจ อันนี้ล่ะ เอา อันนี้ค้นไปแล้วนี่หว่า เอ้ย มันไม่ได้อะไรนี่หว่า ลองดูบ้านนี้ดิ อ้าว นี่ว่าง ถ้าเข้าบ้านล่ะ เข้าทางนี้เหรอ อาจจะต้องไต่ ไต่จากทางนี้เหรอ ขึ้นหลังคา เอาไม่ใช่ นั่นไง เข้าทางใต้ดิน เฮ้ย ไม่เคยมาว่ะบ้านหลังเนี้ย วิ่งหิวนะ โอ้ นั่นไง เฮ้ย อะไรวะ อะไรอ่ะ มาอีกตัว ก็น่าจะได้ผ้าเยอะขึ้นมั้ง เนี่ย มีอะไรให้รูทอีก เฮ้ย เฮ้ย อุ๊ย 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 โอเค เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน เออ ก็ได้เยอะนะ ผมคิดว่านะ ได้ชิ้นส่วนไหนเนี่ย ชิ้นส่วนที่มันบอกว่าชิ้นส่วนรถอะ ลองต้องลองเล่นไปเรื่อยๆอะ มันอาจจะ drop แบบ เฮ้ย มีตู้ว่างด้วยเว้ย อาจจะ drop แบบไม่ไอ้นั่นเกินไปอะ ไม่น่าเกลียดเกินไป เออ ช่างมันเถอะ ขี้เกียจแล้ว บ้านนี้ กลับทางไหนวะเนี่ย บ้านนี้ของไม่ค่อยดี ไปบ้านอื่นดีกว่า อ้าว ผมไม่ได้หยิบไปเหรอ น่าจะเกี่ยวกับกล่องนะ กล่องพวกกล่อง supply อ่ะ มีไว้ทำไมวะ ไอ้ ไอ้ ไอ้ห้องพวกเนี้ย เฮ้ย นี่มันฝรั่งนี่ว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เสียงงูจากไหนวะ แต่ผมรู้สึกนะว่าตู้เก็บอาหารเนี่ยจะได้เยอะ เอาแล้วออกทางไหนวะเนี่ย เออ พวกตู้ยาตู้อาหารนะ น่าจะเยอะอยู่ละมั้ง ลองไปลงแล้วลองเล่นกันดูแล้วกัน Lucky Looter ยังไงวะ ผมจะลองหากล่อง โอ้โห เดี๋ยวนะ ที่นี่ ลองหากล่อง supply อะ ร้านไอ้นี่ ร้านปูพื้น ต้องดูกระเป๋าเนี่ย เออ มาไปแล้ว เดี๋ยวผมจะลองหากล่องอีกสักหน่อยนึง ตอนนี้ผมดูหมดแล้ว รถโรงเรียน ถือว่ารถทหารเขาบอกว่ามันจะเพิ่มพวกอาหารกระป๋อง แต่เมืองนี้มันไม่มีอ่ะ รถโรงเรียน ไหน นี่ไง เพิ่มหนังสือมา <laughs> หรือเปล่าไม่รู้นะ ผมว่าต้องไปลองเล่นกันดูอะ ลองลง ลอง ลองทดสอบกันดูเนาะ เนี่ย คนรถก็ได้ชิ้นส่วนรถมากขึ้นมั้ง <laughs> มีโอกาสนะ เนี่ย พวกของอาหารน่ะ ถ้าถังขยะอะไรเงี้ยอาจจะไม่เกี่ยว ดูอันนี้สิ จะได้อะไรวะ นี่ไงชิ้นส่วน ได้แต่ล้อเว้ย แต่ผมได้แต่ล้อ โอเค งั้นจบไว้เท่านี้เนาะ ใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ mod หน้า หรือใครอยากได้ mod แบบไหนก็คอมเมนต์บอกได้ ผมจะไปตามหามาให้ สำหรับ part นี้ไปก่อนดีกว่า สวัสดีครับผม ไหนอันนี้ต้องรื้อ